สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ค่ะ
เดี๋ยวโผล่แป๊บนึง
แม่เวลาเขาจะบอกเขามองสายตากันปิ๊งปิ๊งกับแม่ แม่เห็นแววตาเขาสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่ เขาคลั่งรักหนูไหมอะแม่ดูดิเขามีหน้าหนูอยู่ในหน้าจอมือถือด้วยอะ
แม่สามีหนูก็ตั้งหน้าจอหนูใหญ่มากเลยแม่
อันนี้เขาตั้งนิดเดียวใช่ไหมเราต้องเกกลับ
พี่พี
อะไรเราต้องเกกลับ
ตั้งให้มันใหญ่หน่อยได้ไหม
ป๊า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 มาโชว์หน้าจอเร็วป๊าป๊ามาโชว์ให้พี่พีทดูว่าเราตั้งต้องตั้งใหญ่ไง แม่อย่างเงี้ยคนอ่ะเขาไม่เห็นหน้าฉัน
เหยียบเท้าไว้ก่อนไม่ให้ไป
อะไรนะ
เหยียบเท้าไว้ก่อนไม่ให้ไป
ป๊าป๊าพอดีป๊าป๊าเพิ่งไปปลูกผมมาค่ะ
พี่ครับนี่ของผมครับ
เกทับเกทับ
ผมใหญ่กว่าครับ
เนี่ย อันเนี้ยพี่บุ๋มค่ะเขาตั้งอย่างนี้ค่ะ
พี่พีทไหนหนูอะ
อ่า
หนูเป็นแค่ไม้ประดับนะเนี่ยในจออย่างเงี้ย
อ่า ตอนนี้นะคะ เดี๋ยว อุ้ยเขาจะหอมแก้มกันเหรอหรือว่า
พรุ่งนี้เจอกันไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
พรุ่งนี้เจอกัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
พี่พีทจะไปไหน
โอ๊ย
แม่หนูไม่ให้เขาไป
อุ้ยหนูจะทำตัวเหมือนในละครนะลูก